I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาฟาเบียนส์มารูเชกส์ผู้รักษาประตูทีมชาติโปแลนด์ถือเป็นนักเตะคนแรกเข้าสู่ทีมในช่วงหน้าร้อนนี้ หลังจากที่ทีมอื่นๆกำลังขับเคี่ยวกันอย่างหนักเพื่อไล่ล่าตัวนักเตะที่เป็นเป้าหมายของตัวเองเข้าสู่ทีมเพราะณตอนนี้นะครับตลาดหน้าร้อนได้เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดลิเวอร์พูลก็ได้นักเตะคนแรกเข้าสู่ทีมจนได้แต่ไม่ใช่นักเตะระดับบิ๊กเนมกับทีมอื่นๆเขานะครับ เพราะลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวโปแลนด์เข้าสู่ทีมและเป็นการฉกตัวดาวรุ่งคนนี้มาจากอะคาเดมี่ในโปแลนด์บ้านเกิดของเขาอีกด้วย เดี๋ยวเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้นะครับมีชื่อว่าฟาเบียนส์มารูเชกซึ่งมีอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นแต่ก็ถูกจับตามองว่ากำลังกลายเป็นดาวเด่นในวงการลูกหนังของโปแลนด์นะครับตอนนี้ฟาเบียนส์มารูเชกนะครับได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ฟาเบียนส์มารูเชกได้ติดทีมชาติโปแลนด์รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เท่ากับว่าตอนนี้ในทีมลิเวอร์พูลมีผู้รักษาประตูที่เป็นชาวโปแลนด์แล้วถึงสามคนด้วยกัน หนึ่ง กามิล กาบาร่าซึ่งตอนนี้เล่นให้กับลิเวอร์พูลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สอง จาบักส์โอเชนสกี้ตอนนี้เล่นให้กับลิเวอร์พูล ยู สิบแปด ปี สาม ฟาเบียนส์มารูเชกผู้รักษาประตูรายล่าสุดนะฮะหลังถูกจัดให้อยู่ในทีมลิเวอร์พูล ยู สิบแปด ปีนะครับเจเนเจอร์เจนนะครับว่าลิเวอร์พูลเก็บเรียบหมดผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมชาติโปแลนด์มาอยู่กับทีมครบทั้งสามคนเลยทีเดียวที่ผ่านมาเราอาจจะได้เคยได้ยินชื่อผู้รักษาประตูฝีมือดีๆที่มาจากประเทศโปแลนด์อยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับจะว่าไปแล้วนะครับโปแลนด์ก็ถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตผู้รักษาประตูดีๆเยอะเลยนะครับอาทิเช่นเจสซี่ดูเด็กลูคัสฟาเบียงสกี้อาเธอร์บูลุสและวอชเชสเชสนีของยูเวนตุสเป็นต้นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลนะฮะ ไมเคิลเวนชี้เมินแวร์เนอร์เพราะเชื่อน้ำยาโอริกี้ ไมเคิลเวนนะครับอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลวิเคราะห์เหตุผลที่ลิเวอร์พูลไม่ทุ่มเงินค่าฉีกสัญญาติโบแวร์เนอร์แข่งกับเชลซีก็เพราะเชื่อมั่นศักยภาพของดิวอกโอริกี้กองหน้าทรงฤาษีและทาคุมิมินามิโนะตัวลุกแดนประดิบจะเป็นแบ็กอัพเหมาะสมของโรเบโตเฟอร์มิโน หงแดงนะครับที่ตกเป็นข่าวกับติโบแวร์เนอร์มาอย่างยาวนานแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธโอกาสเซ็นสัญญาเพราะค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์แพงไปสำหรับผู้เล่นซึ่งอาจไม่การันตีตำแหน่งตัวจริงในทีมแอนฟิลด์ โดยเบบี้โกลนะครับวิเคราะห์ว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วลิเวอร์พูลเมินดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีเพราะมั่นใจในเรื่องปลุกปั้นโอริกี้ให้เป็นมากกว่าดาวยิงตัวตลกเช่นเดียวกับชื่อว่าทาคุมิมินามิโนะจะสามารถก้าวกำแพงฐานะผู้เล่นเอเชียโอริกี้กับมินามิโนะฤดูกาลหน้าจะมีบทบาทหรือไม่แน่นอนพวกเขารับมันแน่อดีตเจ้าของบัลลังก์ดอร์คนล่าสุดกับลิเวอร์พูลกล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น ดิบ็อกเพิ่งต่อสัญญาระยะยาวก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่โคมิก็เพิ่งย้ายเข้ามา พวกเขาอยู่ที่นั่นอาจจะยังประติดประต่อ แต่ยังไม่ได้หมายความว่าห้ามตั้งคำถามว่าส่งบอลจะคลี่คลายไปทางไหน หากไม่เชื่อมั่นฝีเท้านะครับ แค่สัญญาตอบแทนคุณงามความดีลิเวอร์พูลก็คงไม่จับเขาเซ็นสัญญายาวหมอนั่นอาจจะยังประตูสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบรองที่น็อกบาร์เซโลนา สี่ศูนย์ แล้วต่อยอดถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สมควรตกลงวันสัญญาฉบับใหม่ทั้งเป็นการกันเหนียวนะฮะให้กับสโมสรได้มีทางเลือกไม่ต้องสิ้นเปลือง ซื้อกองหน้าราคาแพงเพื่อมาเป็นตัวสำรอง ติโม แวร์เนอร์อาจจะเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลโยงมาอย่างยาวนานทรงนี้ความจริงแล้วเหมาะลงเอยกับแอนฟิลด์แต่ทว่าสุดท้ายก็เสร็จเชลซี จากนี้ต้องมาดูกันว่ากองหน้าตัวสำรองของลิเวอร์พูลจะพัฒนาตัวเองผ่อนภาระได้แค่ไหน กรณีว่ารับโอกาสแล้วก็ยังบูด ทีนี้ผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าพวกเขาต้องการตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าหรือไม่ โอริกี้โดนด่ากระจุยกระจายในเกมที่ชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ นะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทั้งที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนมินามิโนะตั้งแต่ย้ายมายังคงไร้ประตูนะฮะ โค้ชโอ่งเชื่อ บี จี แม้รอแชมป์ สามสิบ ปีเหมือนลิเวอร์พูล กุนซือ บี จี ประทุมยูไนเต็ดนะครับออกโรงเชื่อมั่นว่า The Rabbits จะไม่ต้องรอคอยแชมป์ไทยลีกนานกว่า สามสิบ ปี เหมือนกับลิเวอร์พูลทีมรักของเขา โค้ชโอนะครับดุสิตเฉลิมแสงกุนซือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ทางเว็บไซต์ของสโมสร บี จี เอฟ ซี นะครับว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลเลย โดยถือว่าเป็นทีมต่างประเทศทีมแรกที่รู้จัก และมักจะได้ข่าวความความสำเร็จของลิเวอร์พูลอยู่หลายหลายครั้งก็ตาม ตามหน้าหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นแข่งกันอย่างไรก็ชนะ อย่างไรก็จะเป็นแชมป์นะฮะ ก็ติดตามมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้นะครับเขายังชื่นชอบเอียนรัชมากเป็นพิเศษ เนื่องจากตอนที่เริ่มเล่นฟุตบอล กุนซือรายนี้เคยเป็น กองหน้ามาก่อนเหมือนกับเอียนรัช ส่วนการรอคอยแชมป์ลีกนานกว่า สามสิบ ปีนะครับยอมรับว่ายาวนานมากๆ เพราะตั้งแต่ได้แชมป์ลีกครั้งสุดท้ายในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็ไม่คิดว่าจะยาวนานขนาดนี้ เมื่อเวลาผ่านไปยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อันดับของทีมก็ตกลงมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นทีมไม่มีลุ้นแชมป์อีกต่อไปขณะเดียวกันนะครับโค้ชโอ่งก็ได้กล่าวถึงสไตล์การเล่นของ บี จี ประทุมกับลิเวอร์พูลว่าสไตล์การเล่นของ บี จี ประทุมกับลิเวอร์พูลคงจะไม่เหมือนกัน เพราะ บี จี ประทุมเล่นในระบบ สามสี่สาม หรือ สามห้าสอง แต่ลิเวอร์พูลเล่นในระบบ สี่สามสาม แต่ก็มีบางอย่างในระบบของลิเวอร์พูลที่เราพยายามนำมาปรับใช้กับทีม โดยเฉพาะการเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกหรือรุกเป็นรับ ขณะที่อดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดดรีมทีมก็ยังกล่าวถึงโอกาสการคว้าแชมป์ของ บี จี ประทุมเทียบกับลิเวอร์พูลด้วยว่าจริงๆแล้วยังตอบไม่ได้นะครับว่า บี จี ปทุมจะคว้าแชมป์ลีกได้เมื่อไหร่แต่ที่แน่ๆไม่ต้องรอนานถึง สามสิบ ปีเหมือนกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ คุณได้ไปต่อลือสนั่นเจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนใจไม่ขายสามแข้งหงส์รายนี้แล้ว มีรายงานเข้ามานะครับจากประเทศอังกฤษที่เปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะครับได้เปลี่ยนใจแล้วในเรื่องของการขายนักเตะสามคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลนะครับต้องปรับแผนการซื้อขายนักเตะของพวกเขาเสียใหม่หลังจากการระบาดของโคโรนาไวรัสและตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปก็ได้มีการเปลี่ยนใจเกี่ยวกับตัวนักเตะสามคนที่มีแนวโน้มย้ายทีมรวมทั้งเชดัน ชากิลี่ที่มีข่าวเตรียมเก็บข้าวของออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้โดยดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับกลายเป็นนักเตะที่ถูกลืมในถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่ได้ลงสนามหกครั้งเท่านั้นในฤดูกาลนี้อาการบาดเจ็บที่น่องที่มีมาต่อเนื่องเป็นอุปสรรคสำคัญในการมีส่วนร่วมของเขากับทีมและนั่นทำให้เขายังไม่สามารถกลับไปซ้อมได้ กระนั้นก็ตามนะครับเจ้าตัวก็ยังมีทีมให้ความสนใจไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโรม่าเซบีย่าและ ซี เอส เอ เค มอสโกที่ตกเป็นข่าวว่ายินดีใช้บริการอดีตดาวเตะสโต๊กซิตี้รายนี้ โดยลิเวอร์พูลหวังว่าจะได้เงินค่าตัวราวๆยี่สิบหกล้านปอนด์ถึงจะปล่อยตัวเขาไปซึ่งจำนวนดังกล่าวก็ถือว่าเป็นจำนวนเกือบสองเท่าจากที่พวกเขาซื้อชากิลี่มาจากสโต๊กซิตี้ สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ล่าสุดมีรายงานมาจาก The Athletic ที่อ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการเก็บชากิลี่ ฮาร์รี่วิลสัน และมาโก กรูยิชเอาไว้อีก สิบสอง เดือน หากพวกเขาไม่รับข้อเสนอที่ดีจริงๆเข้ามาโดยบอร์ดบริหารในแอนฟิลด์ก็ต่างรับทราบดีถึงข้อจำกัดของวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยที่ Fairway Sport Group นะครับยังประสบปัญหาจากการขาดรายได้จากการแข่งขันของทีม Boston Red Sox อีกด้วยนะครับ ทางด้านวิลสันนั้นนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงยืมตัวกับบอร์นมัธที่ตกลงสัญญากับลิเวอร์พูลเรื่องที่จะเก็บเขาไว้ในถิ่นวาเทลิตี้สเตเดียมไปจนจบฤดูกาลนอกเหนือจากนั้นแข้งทีมชาติเวลส์ก็รู้ดีว่าเขามีการตัดสินใจที่สำคัญในอนาคตของเขารออยู่โดยเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวิลสันก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport โดยยืนว่าเขาตั้งใจจะอยู่กับลิเวอร์พูลถ้าหากได้ลงเล่น ผมรู้สึกว่าผมมีอะไรต้องตัดสินใจในช่วงซัมเมอร์เขากล่าวผมรู้สึกว่าสองปีล่าสุดกับการยืมตัวของผมนั้นเป็นไปได้ด้วยดีและสิ่งนี้ก็เป็นผลดีต่อผมเช่นเดียวกันในที่สุดผมก็ได้อยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นที่ที่ผมทำงานได้ในช่วงซัมเมอร์ผมจะโฟกัสกับเวลแต่ทันทีที่เสร็จผมก็อาจจะมีอะไรต้องตัดสินใจ ส่วนสำหรับมาโก กรูยิชนะครับดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียนั้นได้รับการสนใจอย่างมากในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่เขาไปโชว์ฟอร์มได้อย่างสวยงามตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับโดยลิเวอร์พูลตั้งเป้าได้เงิน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ถึงจะปล่อยตัวเข้าไปและนั่นเป็นช่วงก่อนเบรกหนีโควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้เขาอาจจะได้โอกาสต่อนะครับในการใช้ชีวิตในถิ่นแอนฟิลด์แต่นี้ยูฟ่าขยายเวลาตลาดปิดไปจนถึงเดือนตุลาคมลิเวอร์พูลก็น่าจะไม่เคลื่อนไหวเท่าไหร่นักนั่นหมายความว่านักเตะที่โดนแช่แข็งหลายๆคนอาจจะได้โอกาสในการที่จะลืมเรื่องเก่าและเริ่มต้นกันใหม่เมื่อมาพิสูจน์คุณค่าของตัวเองในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ